สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับมะเหมียว Double M vlog โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หอนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะออกเดินทางกันไปนะคะ มีมะเหมียว ส้มวิวส้มมาแล้วค่ะ ตื่นเต้นไหมคะคุณส้ม เดี๋ยวนี้
ขอบคุณค่ะ
วิว
อยากได้สัก
เอาไปทำอะไรตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็อยู่กันที่ร้านเช่ารถนะคะ เดี๋ยวเราจะเช่ารถแล้วก็ไปโรงแรมกันค่ะไปดูกัน
รถใหญ่ปะ
ถูกกัน ใหญ่ พูดหลวงข้างบนเหรอข้างบนเหรอ มีที่ผม เนี่ยเป็นถึงพันละ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะไปกินข้าวกันนะห้องเหมือนคนแล้วนะวิญญาณหลุดจากร่าง ทุกคนคะตอนนี้เป็นตอนเช้าแล้วนะคะเดี๋ยวพ่อจะลงไปเอาอาหารเช้ากันนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปกินน้ำเงี้ยวกินน้ำเงี้ยวใส่ที่ไหนคะคุณส้ม
ตรงข้าม
ตรงข้ามกับ โรงแรมเรานะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูที่ร้านกันเลยค่ะ นี่ถึงร้านแม่มณีแล้วนะคะทุกคนร้านที่คุณส้มๆพามานะคะ เป็นร้านดังมิชลิน5สมัย เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันเลยค่ะ กินกันเลย ค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะพาวิวนะคะ ไปซื้อเสื้อลายดอกกันเพราะว่าเสื้อพวกเรามันแบบเปิ้ลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะไปกันที่ไหน ไป นี่นะคะได้ของมาแล้วนะคะ ที่ตลาดอะหยางเจ้าปี
ธานินค่ะ
เพื่อนเรามาบ่อยนะคะ ก็เลยพามาซื้อนะ เราได้ เป็นกระโปรงช้างนะคะ แล้วก็วิวนะคะ จะได้เป็นเสื้อเดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถกลับโรงแรมกันนะคะ เย้ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนโรงแรมเป็นโรงแรมที่2นะคะ ซึ่งบรรยากาศสวยมากแล้วก็กว้างมากค่ะแพนไปเลย
ห้องรกมากค่ะคุณพี่
คุณนะห้องกว้างมากตามมาดูค่ะคุณวิว มาดูกระจกนี่ นี่เดี๋ยวไปเจอกันที่เล่นน้ำกันเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้พวกเราก็อยู่ในที่ไหนคะคุณวิว
คูเมืองค่ะแถวประตูช้างเผือก
ใช่ค่ะเดี๋ยวพวกเรานะคะจะขับรถไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวไปเจอกันเลยค่ะบ๊ายบาย อ้าววิวไปไหนอะ
วิว
บ๊ายบาย
ของเรา
ทุกคนตอนนี้อยู่ซุกี้ช้างเผือกนะจ๊ะ นี่ มากินซุกี้ช้างเผือกกันค่ะไม่ไหวแล้วออกมากวันนี้กินน้ำคูเมืองแบบ เต็มอิ่มเกินหายใจไม่ออกแล้วทุกคนตอนนี้ ออกมากเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะเลยคือใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันไป อยู่ในร้านซุกี้ช้างเผือกแล้วนะคะเรามากินนี่น่ากินมากทุกคน ซุกี้ เราไปกินกันเลยจ้า ทุกคนตอนนี้เราก็ เปียกแบบ ที่สุดอะ ทุกคนดู ไม่ได้เปียกที่เขาสาดนะคะ ฝนเหนื่อยมากเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อไปดูโอเคนะคะต่อไปอยู่ในช่วงแต่งหน้า beauty blogger ค่ะ ของก็จะเอามาประมาณนี้ มันอาจจะไม่ใส่คอนแทคเลนส์ละ อุ้ยแต่ต้องใส่ว่ะ เพราะเรามองไม่เห็น ลุกนะคะไหนกล้องไหนวะ finish look นะคะทุกคน Finish look นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปเซเว่นกันนะคะทุกคน ตอนฝนตกๆด้วยค่ะ วิว นะคะเดี๋ยวจะไปไหนนะคะ
ไปเซเว่น
โอเคเดี๋ยวไปดูนะคะว่าถึงเซเว่นจะเป็นยังไง พวกเรา มาที่เซเว่นนะคะเยอะมากนะคะก็ฝนตก ซื้อของมาแล้วซื้อของมาแล้ว แพ็กนะคะเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ บรรยากาศนะคะ total look total look
นะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่นสงกรานต์กันที่คูเมืองเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีส้มๆแล้วก็ว นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 14 แล้ววันสุดท้ายนะคะพรุ่งนี้เราก็จะกลับบ้านเชียงรายไปรับผลกรรมกันต่อนะคะเดี๋ยวไปเจอกันค่ะพี่มิว
ค่ะทุกคน นี่ นี่ไงคุณวิว สุดยอดสุดยอดใส่น้อยไปเดี๋ยวเรานะคะจะ ลงมือกินหมูกระทะกันเลยนะคะ อยู่ที่ร้านอะไรแถวไหนคะ กาดหน้ามอชอนะคะ ทุกคนมากินกันได้หัวละ279นะ คนไม่เยอะเลยมากินได้สบาย แล้วก็มากินเปียก ค่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินนะคะบ๊ายบาย
ส่ง
เย้ เดินทางกันมาถึงวันที่ 3 แล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นไงสนุกกันไหมเอ
สุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว
่ย คลิปนี้เรามีแผนไว้ตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วนะคะ
จะกลับ
3 คนที่พวกเราแบบตั้งกันไว้เนาะ
สงกรานต์ดีๆที่เชียงใหม่นะคะใครอยากมาเล่นได้ก็มาเล่นเลยค่ะปีหน้า
คลิปนี้ส้มๆแบบ เป่าผมให้น่ารักโคตรโคตรน่ารักเลยมีวิวเหมียวส้มๆ
พวกเราอาจจะไม่มากันแล้วเพราะว่าพวกเราต้อง รับใช้ชาตินะคะก็ต้องไปฝึกงาน
ขอให้ทุกคนนะคะติดตามพวกเรานะ ว่าคลิปจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ
รับใช้ประชาชน
แล้วก็อย่าลืมคนสำคัญของเราด้วยนะคะที่
เจอพวกเรา ใจสักที
ไม่ได้เกิดช่องนี้ขึ้นมาได้นะคะ นั่นก็คือไมค์นะ อย่าลืมไปติดตามไมค์แล้วก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
นะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะ กลับโลกแห่งความเป็นจริง นี่โอ๊ย วันนี้เราก็อยู่ที่เชียงใหม่เนาะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะคะแล้วก็ เตรียมตัวกลับเชียงรายกัน โอเคทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ จะกลับกันแล้วเย้ วันนี้วันสุดท้ายนะคะ ที่เรามาเล่นที่เชียงใหม่ สนุกไหมคะวันนี้
สนุกค่ะ
นี่นะคะเราไปดูคลิปเต็มก็ได้ที่ YouTube Channel นะคะ Double M Vlog อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเรา3คนด้วยนะคะ แล้วใครอยากมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวตามรอยพวกเราได้นะคะ ไม่อันตรายแล้วก็สนุกมากดูแลตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย ส้มๆบ๊ายบาย เรามากินข้าวมันไก่กันนะคะทุกคน โดนสาดเปียกฉ่ำ นะสงกรานต์ จะทันรถไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ค่ะเนี่ย
ถ้าดีด็อกนี่มันจะฉุดเกตทุกอย่าง
อ่า
ลงหมดเลย
นี่บ๊ายบาย แล้วทุกคน ไม่ไม่ไม่มึงนั่งไหนเลย หายอีกเหรอ เรียบร้อยแล้ว เย้ทุกคนตอนนี้เราถึงหอนะคะ เจอกับคุณป้ายนี่
มึงหน้าลอยมากเลยอ่ะ
หน้าไม่ได้ลอยคือกล้องอ่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปเล่นสันโค้งกันค่ะทุกคนนี่คุณฝ้ายพี่เช็คก่อนเลย
พี่เจ๊
นี่แล้วสวยจัดขออภัยข้างหลังด้วยนะคะ ทุกคนที่ห้องมันรกมาก นี่เดี๋ยวพวกเราจะไปเล่นสันโค้งกันนะคะ แล้วไปเจอกันค่ะบ๊าย ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะออกไปเล่นสันโค้งกัน เย้ เดี๋ยวไปเจอกันที่สันโค้งนะคะ ก็คือวันนี้วันไหนเราจะไป
คนเยอะมากเลยนะคะรายงานสถานการณ์จากสันโค้ง ตอนนี้นะคะ
สแกน
เราอยู่กันที่สันโค้งนะคะทุกคนเรา
สแกนได้ไหมมึง
วันนี้มากินร้านไส้กรอกอีสานนะคะ ทุกคนแถวสันโค้งค่ะ นี่นี่นี่พวกเรา มากินอะไรร้อนๆน่าจะแซ่บนะคะทุกคนเท่าไหร่คะ
นี่น่ากินมากค่ะทุกคน เจอกันค่ะ ถามว่านะคะเราก็ยังไม่กลับห้องค่ะวันนี้เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะวันนี้คุณฝ้ายกินอะไรคะ
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยวเราจะสั่งก่อนเป็นต้มจืด หมูสับ เต้าหู้หมูสับต้มจืดเต้าหู้หมูสับคือแล้วก็ให้ทุกคน กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวแล้วก็น่าจะลงเดือนพฤษภาอาจจะไม่ได้ลงเดือนนี้ ไว้เจอกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเรา 500 คนที่นี้ด้วยนะคะ อันไหนที่ผิดพลาดขอให้อภัยกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ ค่ะ